ไฮไฮกราบสวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ลูกเพจลูกช่องที่เคารพ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมช่อง Niyari แลฝันหวานกับรายการเล่าให้ฟังแลฝันหวาน ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเข้าเรื่องกันเลยดีฟ่าแต่ก่อนอื่นที่จะไปรับฟัง นิยายเสียงของเรานั้น ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และก็วิดีโอใหม่ๆของช่องเราด้วยนะ ไปรับชมรับฟังกันได้เลย เรื่อง ตวนแค้นไฟปรารถนา ตอนที่หก กันนาราเฝ้ารอการกลับมาของมารดาทุกวัน เด็กสาวเฝ้ารอด้วยความหวัง หวังว่าอสูรกายตนนั้นจะปล่อยให้มารดากลับมาเยี่ยมเธอบ้าง ทว่าการรอคอยที่ยังไร้วี่แววความสมหวัง จากที่เคยเป็นเด็กสาว หน้าตาสดใส บริสุทธิ์ผุดผ่องพลา สุขอนามัยที่สมบูรณ์นั้น บัดนี้ กันนาราเริ่มผายผอม น้ำหนักตัวลดลงมาก เพราะกินอาหารได้บ้างไม่ได้บ้าง ข้าวไข่เจียวที่ทำในเย็นวันนี้ ก็ฝืนกิน ได้แค่สี่ห้าคำก็วางช้อนลง คาใดที่นึกถึงมารดา น้ำตากระร่วงริน คอตีบตันจนกลืนอะไรไม่ลง ในยามกลางคืนก็ข่มตาหลับแทบไม่ได้ หลับหลับตื่นตื่น เพราะกลัวอันตรายที่อาจจะมาเยือน เมื่อต้องอยู่คนเดียวในห้องพักโทรมๆแห่งนี้ แม่ เมื่อไหร่แม่จะกลับมาหานารา นารากลัวเหลือเกินแม่ กันนาราฟุบลงบนโต๊ะญี่ปุ่นที่ใช้ทำการบ้าน หยาดน้ำตา หยดลงบนสมุดการบ้านจนเปียกเป็นวงกว้าง เด็กสาวร่ำไห้ออกมาทั้งด้วยความหวาดกลัวและความเป็นห่วงมารดาของตนเป็นอย่างมาก กันนาราซบลงอยู่บนสมุดการบ้านอีกนานเป็นชั่วโมง กระทั่งทะลึ่งตัวลุกพรวด ลุกขึ้นยืนจนเท้าเตะโต๊ะพับญี่ปุ่นล้มลง เมื่อได้ยินเสียงเคาะประตูตามด้วยเสียงแผ่วเบาจากมารดา นารา แม่ แม่กลับมาแล้ว กันนารากระชากประตูอย่างรวดเร็ว พอมารดาเข้ามาในห้องพักแล้วก็โผกอด มารดาของตนนั้นไว้แน่น ร่ำไห้ด้วยความดีใจ นารานึกว่าแม่จะไม่กลับมาหานาราอีกแล้ว ฉัตรทิพย์ร้องไห้น้ำตานองหน้าไม่ต่างจากลูกสาว มือเล็กๆยกขึ้นลูบเส้นผมหยิกเป็นรอน อย่างสั่นเทาอย่างห้ามเอาไว้ไม่อยู่ นารา ลูกรักของแม่ แม่ขอโทษที่ไม่ได้มาหาลูกเลยนะ ไม่เป็นไรค่ะแม่ นาราไม่โกรธแม่เลย แต่นาราคิดถึงและเป็นห่วงแม่มากเลยนะคะ แม่รู้ไหม กันนารายังคงสวมกอดมารดาไว้แน่น ทำให้ยังไม่มีโอกาสได้เห็นใบหน้าอันชัดๆของมารดา กระทั่งถูกมารดาดันล้างล่างออกเพียงเล็กน้อย เพื่อประคองใบหน้าของเธอไว้ ก็ต้องตกใจ ตาเบิกโตกับใบหน้าซีดเซียวขอบตาดำคล้ำ ราวกับคนกำลังไม่สบายของมารดาเธอ แม่ แม่ไม่สบายหรือเปล่าคะ หน้าซีดมากเลย เราไปหาหมอกันนะคะแม่ ขณะเอ่ยบอก ในตอนท้ายกันนาราก็ดึงมือของมารดาให้เดินตามไปยังประตูห้องเพื่อที่จะพาท่านไปโรงพยาบาล ฉัตรทิพย์ส่ายหน้าปฏิเสธ พยายามบังคับมือไม่ให้สั่นขณะลูบไล้ใบหน้าภายใต้แว่นตาอันใหญ่โตมโหฬาร แม่ไม่ได้เป็นอะไรหรอกจ้ะลูก แม่เป็นห่วงนาราจึงนอนไม่ค่อยหลับนะจ๊ะ ขอบตาแม่ก็เลยดำเหมือนอย่างที่หนูเห็นนี่แหละ เอ่ยโกหกแล้ว ฉัตรทิพย์ก็ทรุดตัวลงนั่งบนฟูก และเก็บโต๊ะพับญี่ปุ่น ทั้งสมุดการบ้านให้อีกด้วย ก่อนจะบอกถึงเรื่องสำคัญที่สุดที่ต้องพูดกับลูกผู้เป็นที่รัก นารา แม่มีกรรมที่ต้องตกนรกอยู่กับเขา กว่าแม่จะหาหาเวลามาหาหนูได้ แม่ก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้เขาอนุญาตแม่ ใช่ ฉัตรทิพย์ยอมทำทุกอย่างจริงๆ แม้กระทั่งในช่วงเดือนแรกของเธอ ไม่ยอมทำตามคำสั่งของอามาดิโนที่บังคับให้เธอทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เคยคิดว่าในชีวิตที่จะต้องมาเจอ แต่พอเข้าเดือนที่สาม ด้วยความคิดถึงและเป็นห่วงลูก อย่างถึงที่สุดแล้วจึงยอมทำตามคำสั่งของอามาดิโน ตอนนี้จึงต้องปกปิดร่องรอยเหล่านั้นไม่ให้กันนาราได้เห็น นาราสงสารแม่เหลือเกิน ทำไมเราสองคนต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยล่ะคะ ทำไมเงินมันมีอำนาจเหนือกฎหมายล่ะคะแม่ กันนาราร้องไห้โฮขณะโผกอดมารดาอีกครั้ง นาราเอ้ย อย่าร้องไห้เลยลูก หนูต้องเข้มแข็ง ทั้งในวันนี้และวันข้างหน้าที่อาจจะไม่มีแม่อยู่แล้วนะลูก ค่ะแม่ นาราจะเข้มแข็งค่ะ กันนารารับคำ ไม่ได้เอะใจกับคำพูด บางประโยคของมารดา เพราะคำว่าไม่มีแม่อยู่แล้ว สำหรับเด็กสาว คือการที่มารดาต้องกลับไปเป็นทาสราคะของอสุรกายคนนั้นอีกครั้ง แต่สำหรับผู้เป็นมารดา คำว่าไม่มีแม่อยู่ด้วยแล้วนั้น หมายถึงเธอกำลังจะหมดลมหายใจแล้วนั่นเอง ฉัตรทิพย์ฝืนยิ้มกับการรับคำจากลูกสาว จากนั้นก็บอกกับลูกต่อว่า นารา หนูอยู่คนเดียวในห้องนี้ไม่ได้นะลูก มันไม่ปลอดภัยสำหรับหนูเลย แม่ติดต่อโรงเรียนประจำไว้ให้หนูแล้ว ที่นั่นจะปลอดภัยสำหรับหนูที่สุด มีครู มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย คอยดูแลหนูอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนูไปอยู่โรงเรียนประจำนะลูก ไม่ นาราไม่ไป กันนาราสายหน้าปฏิเสธ แล้วเอ่ยบอกถึงเหตุผลที่ไม่ยอมไปอยู่โรงเรียนประจำ ค่าใช้จ่ายในโรงเรียนประจำมันแพงเกินไป แม่จะเอาเงินจากไหนมาให้นาราไปอยู่โรงเรียนประจำเหรอคะ เงิน เงิน เงินของเขา เพราะเกลียดอามาดิโนมาก ฉัตรทิพย์จึงไม่อยากเอ่ยชื่ออสุรกายคนนี้ แต่ถึงแม้จะเกลียดมากเพียงใด ก็จำต้องฝืนทนรับเงินของเขา เพราะเงินก้อนโตที่เขาให้สามารถส่งให้กันนาราเข้าไปอยู่ในโรงเรียนประจำได้ในทันที โดยไม่ต้องรอให้ถึงภาคเรียนใหม่ นาราไม่อยากได้เงินของเขาค่ะแม่ มันเป็นเงินสกปรก มันเป็นเงินที่ทำให้แม่ต้องเจ็บปวดทั้งกายและใจ แม้ยังไม่เคยเห็นหน้าอามาดิโน แต่กันนาราก็เกลียดและเครียดแค้นเขาเป็นอย่างมาก แม่ก็ไม่ได้อยากได้เงินของเขาลูก แต่เหมือนที่นาราพูด อยู่โรงเรียนประจำต้องใช้เงินมาก และมีแต่เขาคนเดียวเท่านั้นที่จะให้เงินนี้กับแม่ได้ นารา ไปอยู่โรงเรียนประจำนะลูก ทำเพื่อแม่สักครั้ง ทำเพื่อความปลอดภัยของตัวเองได้ไหมลูก แม้ไม่อยากไปก็ต้องไป เพราะเป็นจริงดังที่มารดาพูด หากอยู่ในโรงเรียนประจำ เธอจะปลอดภัยมากกว่าอยู่คนเดียวในห้องพักโทรมๆแห่งนี้ ก็ ก็ได้ค่ะแม่ นาราจะไปอยู่โรงเรียนประจำ แต่แม่ต้องสัญญานะคะ ว่าจะไปส่งนาราเข้าโรงเรียนวันแรก และจะมาหานาราบ่อยๆ เท่าที่แม่สามารถจะทำได้นะคะ จ้ะลูก แม่สัญญาจ้ะ ฉัตรทิพย์ให้คำสัญญาทั้งๆที่ไม่รู้ว่าจะรักษาคำสัญญาได้หรือเปล่า อามาดิโน จะให้เธอมาเยี่ยมลูกได้หรือเปล่า ก็ไม่สามารถรู้ได้ นาราต้องไปอยู่โรงเรียนประจำเมื่อไหร่คะแม่ กันนาราเอ่ยถาม เพื่อจะได้เตรียมตัวให้พร้อม และความคิดในใจว่าตนเองคงจะต้องไปอยู่โรงเรียนประจำภาคในภาคเรียนใหม่ แต่พอได้รับคำตอบจากมารดาก็ถึงกับเบิกตากว้าง พรุ่งนี้เลยจ้ะลูก ไปพรุ่งนี้เลย นาราต้องไปอยู่โรงเรียนประจำในวันพรุ่งนี้นะ แต่แต่นี่มันกลางเทอมนะคะแม่ โรงเรียน จะรับนาราหรือคะ แล้วนาราจะทำยังไงกับโรงเรียนที่ยังเรียนอยู่ต่อตอนนี้ล่ะคะแม่ รับสิลูก เพราะแม่ให้เงินกับทางโรงเรียนมากกว่าที่โรงเรียนทั่วไป ถึงสามเท่า ส่วนเรื่องที่โรงเรียนเก่าแม่โทรไปแจ้งกับผู้อำนวยการเขาแล้วนะจ๊ะ เงิน เงินทำได้ทุกอย่างจริงๆ แม้กระทั่งทำให้นาราไม่ได้อยู่กับแม่ กันนาราเอ่ยเสียงเศร้ากับความเป็นจริงที่ประจักษ์ให้เห็นแล้วว่าเงิน สามารถเนรมิตได้ทุกอย่าง นาราจ๊ะ นาราเก็บของนะลูก แม่จะช่วยหนูเอง คืนนี้แม่ไม่ได้รับอนุญาต ให้อยู่กับนารา และพรุ่งนี้แม่จะไปส่งนาราเข้าโรงเรียนประจำตั้งแต่เช้า เขาอนุญาตให้แม่มาหานารา แต่เขาส่งลูกน้องมาคุมแม่ด้วยใช่ไหมคะ ฉัตรทิพย์พยักหน้ารับช้าๆกับคำตอบของกับคำถามของลูกสาว ใช่จ้ะ มันเฝ้าอยู่หน้าห้อง และคงเฝ้าอยู่ทั้งคืน โดยไม่ไปไหน เพื่อป้องกันไม่ให้แม่กับนาราหนีไปจากพวกมัน กันนารายยังจับสายตาของลูกน้องอามานิโน่ได้ดี แม้จะได้เห็นคนชั่วร้ายเพียงแค่ไม่กี่วิ แต่สายตาที่จ้องมองราวกับจะฆ่าเธอให้ได้ ก็ยังคงตามหลอกหลอน ทำเอาร่างเล็กสั่นสะท้านขึ้นมาในทันที นาราจะไปอยู่โรงเรียนประจำ เพื่อไม่ให้แม่ต้องเป็นห่วง และนารา ได้แต่หวังจะมีใครสักคนสามารถช่วยเราสองแม่ลูกได้นะ แม่ก็ได้แต่หวังเช่นนั้นจ้ะลูก ฉัตรทิพย์เอ่ยเสียงเศร้ากอดลูกสาวไว้แน่น พะสงสารทั้งตัวเองและลูกที่ต้องมารับผลกระทบ กับเหตุการณ์อันเลวร้ายทั้งๆที่อายุเพียงเท่านี้ กันนาราดันตัวออกจากอ้อมกอดของมารดา พลางยกมือประคองใบหน้าอันซูบผอมไว้ แล้วเอ่ยบอกว่า แม่คงเหนื่อยมาก แม่นอนพักผ่อนก่อน นารามีข้าวของไม่เยอะหรอกค่ะ นาราจัดใส่กระเป๋าแค่นิดเดียว ก็ได้แล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้น แม่ขอนอนก่อนนะลูก แม่เหนื่อยมากเหลือเกิน ฉัตรทิพย์รับคำแทบไม่พ้นลำคอ ค่ะแม่ แม่นอนก่อน นาราเลยนะคะ เดี๋ยวนาราจัดที่นอนให้แม่เอง กันนาราดึงผ้าปูบนฟูกเก่าๆให้ตึง ตบเบาๆบนฟูกเพื่อไล่ฝุ่นออก ก่อนจะขยับกายถอยหลังออกมาเล็กน้อย เพื่อให้มารดาด้วยล้มตัวลงนอน นาราจัดกระเป๋าเสร็จแล้ว มานอนกับแม่นะลูก ฉัตรทิพย์บอกลูกสาวเป็นเวลานานกี่เดือนแล้วที่เธอไม่ได้นอนกอดลูกสาว ชีวิตที่ต้องอยู่กับอามาดิโนไม่ต่างจากตกนรกทุกวินาที ค่ะแม่ กันนารารับคำแต่ไม่แน่ใจว่ามารดาได้ยินหรือเปล่าเพราะพอหันไปมองท่านอีกครั้งก็เห็นว่าหลับไปแล้ว จากที่ตั้งใจจะเก็บของ เพื่อเตรียมตัวไปอยู่โรงเรียนประจำในวันรุ่งขึ้น ก็เปลี่ยนใจล้มตัวลงนอนเคียงข้างพลางจับต้นแขนข้างหนึ่งของมารดาหมายจะให้โอบกอดเธอ แต่แล้วก็ต้องชะงัก ผุดลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก้มหน้าลงใกล้ๆเพื่อมองรอยเขียวจ้ำเกือบกลายเป็นม่วงที่ปรากฏอยู่บนต้นแขนของมารดา แขนของแม่ไปโดนอะไรมา ทำไมเป็นแบบนี้ กันนาราพึมพำกับตัวเอง ก่อนจะจับแขนอีกข้างมาดูว่ามีรอยเหมือนกันหรือไม่ และก็มีรอยเหมือนกันอย่างที่เห็น เหมือนรอยเข็มฉีดยา แม่ไม่สบายไปหาหมอมาแล้วหรือ ถึงมีรอยเข็มเต็มไปหมดเลย กันนาราเข้าใจว่าเป็นเช่นนั้น คิดว่ารอยเข็มที่เห็นบนต้นแขนทั้งสองข้างของมารดา อาจจะเกิดขึ้นจากการรักษาหรือไปหาหมอ โดยให้น้ำเกลือหรือฉีดยาจากแพทย์ทางโรงพยาบาล พอคิดว่ามารดาได้รับความทุกข์ทรมาน เมื่อต้องตกเป็นทาสราคาของอามาดิโน กระทั่งเจ็บป่วย หาหมอก็น้ำตาร่วง เต็มไปด้วยความสงสาร มารดาของตนอย่างจับใจ ขณะเดียวกันก็เจ็บแค้นอามาดิโนที่ทำให้มารดาและตัวเธอต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ สาบานได้เลยว่าถ้าหากฉันโตมากพอและมีอำนาจเงินอยู่ในมือ ฉันจะทำให้แกและครอบครัวของแกเจ็บปวดมากกว่าที่ฉันกับแม่ ต้องเจอ คอยดูสิ แน่นอนว่าเด็กสาวในวัย สิบหก ปีเต็ม ไปด้วยความโกรธแค้น อยากทำลายอามาดิโนให้ได้รับความเจ็บปวดบ้าง แต่ในตอนนี้เธอไม่มีอำนาจมากพอ เธอยังคงเป็นแค่เด็กสาววัยรุ่น ไม่มีอำนาจที่จะต่อรองต่อกรกับอามาดิโนและลูกน้องของเขา แต่เมื่อมีโอกาสเมื่อไร และมีอำนาจอยู่ในมือเมื่อไร เธอจะไม่ลังเลที่จะเล่นงานอีกฝ่ายกลับคืนในทันที ในเช้าวันถัดมา สองแม่ลูกต้องน้ำตาซึมเมื่อเดินทางมาถึงโรงเรียนประจำชื่อดังในกรุงเทพ และหลังจากการชำระค่าใช้จ่ายต่างๆให้กับโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาที่ต้องลาจากกัน เพราะจีโอคอยกระซิบเตือนฉัตรทิพย์ตลอดเวลาว่าต้องกลับคฤหาสน์ก่อนที่อามาดิโนจะกลับถึงบ้าน กลับบ้านได้แล้วคุณฉัตรทิพย์ จีโอกระซิบเตือน ขณะที่ยืนอยู่ด้านหลัง ในยามที่อยู่ต่อหน้าผู้คน จีโอก็ทำตัวเป็นสุภาพบุรุษคอยยกกระเป๋าสัมภาระให้กับกันนารา แต่พอสบโอกาสก็กระซิบขู่ฉัตรทิพย์ให้สะพรึงกลัวอยู่เป็น อาจิน ฉันรู้แล้ว ขอเวลาอีกสิบนาทีไม่ได้หรือไง ฉัตรทิพย์ตอบกลับโดยไม่หันไปมองหน้า ลูกน้องจอมโหดเหี้ยม หญิงสาวก้าวเท้าเข้าไปสวมกอดลูกสาวของตนเอาไว้แน่น พลางกระซิบบอกให้ได้ยินแค่สองแม่แค่ สองแม่ลูก ดูแลตัวเองให้ดีนะลูก แม่จะพยายามมาหากันนารา บ่อยๆ เท่าที่แม่จะทำได้นะ แม่ก็ดูแลตัวเองเหมือนกันนะคะ นาราตั้งใจเรียน จบจากโรงเรียนประจำแล้ว นาราจะทำทุกอย่างเพื่อให้แม่กลับมาอยู่กับนาราให้ได้ สักวันนะลูก สักวันเราจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง ฉัตรทิพย์ได้แต่หวังเป็นเช่นนั้น มือเล็กลูบศีรษะของผู้เป็นลูกสาว และ เลื่อนประคองใบหน้ากรอบแว่นตาเอาไว้ ก่อนจะจูบบนหน้าผากมน บังคับไม่ให้น้ำตาไหลรินขณะที่เอ่ยลาเป็นครั้งสุดท้าย แม่กลับแล้วนะลูก ค่ะแม่ แม่ดูแลตัวเองด้วยนะคะ กันนารา เอ่ยบอกเสียงสั่นเครือ ร้องไห้ออกมาอย่างไม่อาจจะกั้นน้ำตาไว้ได้ มือเล็กจับมือของบรรดาไว้มั่น ต้องการไม่ต้องการให้จากไป แต่แล้วมือเล็กๆก็ค่อยๆหลุดจากฝ่ามือของมารดา เพราะจีโอเข้ามาดึงแขนของฉัตรทิพย์ให้เดินตามเขาไปยังที่รถยนต์และขับออกอย่างรวดเร็ว แม่ กันนาราวิ่งตามรถก่อนจะยืนร้องไห้โฮจนตัวสั่นโยน ดวงตาคู่สวยภายใต้กรอบแว่นตาอันหนาเตอะนองไปด้วยน้ำตา หนูกันนาราจ๊ะ เข้าหอพักเถิดค่ะ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้ก็ได้พบคุณแม่แล้วเนาะ คุณครูผู้ดูแล รับนักเรียนใหม่เดินเข้าไป ในโรงเรียน พร้อมกับเอ่ยปลอบเสียงอ่อนโยน เพราะคิดว่าเด็กสาวร้องไห้กับการที่จะต้องจากมารดาอยู่โรงเรียนประจำเป็นครั้งแรก กานาราไม่ตอบ นอกจากมองรถยนต์ที่แล่นจากไปจนลับสายตา ไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกของเธอว่าหัวใจจะขาดร้อนๆ เพราะมีลางสังหรณ์วิ่งเข้าปะทะหัวใจ เธอมีความรู้สึกว่านี่เป็นการลาครั้งสุดท้ายที่จะได้กอดแม่ ได้อยู่กับมารดา ลางสังหรณ์ของเธอบอกว่าจะไม่มีโอกาสได้พบกับมารดาอีกแล้ว